แม่
อิหยังลูก สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน
เออ
ไผเสียงดังแถวบ้านนี่ ฮะ บ่สี่ห้าคนไผคือเสียงดังแท้ ลูกข่อยจนตื่น
ให้ขี้มูกเนาะ
นี่สุเจ้าจอดได้นี่เนี่ย ตอนเลิกเมื่อน่ะ อึกกระทึก
เออดม
หึ
นม
นมยัง
นม
เอาเอาเร็วๆเอาเร็วๆเอาหลายๆเด้อมันจังบ่ได้เที่ยวซื้อ
อะไร มีสิบบาทหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
จะเป็นคอหน่อย
แม่แม่ แม่
เอาหยังมานี่เอาแม่นี่ดิไปเอาแม่นี่ดิ
เอาอย่างไร สบาย เสือพวกมัน
อันเดียวนะ เอาอีกหมูจังยังบ่ได้พอเลยค่ะ
เจ็บแม่
เอารถเอารถ
เจ็บ
หึ
แม่
เอาอีกใช่ไหมสี่
เจ็บแม่ ใจ
เอาคนละสอง
เอาคนละเดียว
เอาห้องไพ่ใส่สาหร่ายนะ
เออห้องนั่งไง
อืม สี่ก็เอาคือหมูใช่ไหม สิบ
เอาคือรถคือกันได้
อืม เอายังมาทำเจ้ายัง
เจ็ดบาทแปดแปดเลยก็แปดเร็วเข้าใจเหรอ
ว่า พากันซ้อมพ่อนไปพ่อนใส่ ที่ไปพ่อนใส่ มึงไปไหน
หามึงหากูด้วยเออพี่ถ่ายเราได้ ก่อนเด้อถ่ายไว้เราก่อนแล้วกูกันเราก่อน กูโดดลงกาอยู่ไว้ลงก่อน
เหยียบเลย ระวังเด้อรถจักรมาเด้อ หึ ไปใส่บันทาน มาเล่นทางนี้ลูกมาเล่นทางนี้มันจังอุ่นนี่
มักชิดา
คือได้มาขี้ยานไง อืม
นี่ยัง โอ้ยสิ
เอาหยัง
อยากกินอันนี้ กูจะเอาเอาลูกอม สีอะไรสีฟ้า
พันหนึ่ง
อันนี้พันหนึ่ง อ่ะ
อันหนึ่งคือกันบ่
อันนี้ ฮะ หนูเอาหลดอันหนึ่ง
เงินเจ้าพอบ่ เงินเจ้าบ่พอ เอาได้อันนี้
เออเอาหลดอันนั้น
มาเอาอันนี้
ไปไปไป
เอาขึ้นเจ้าสิเอาหยังนี่
จะเอา
สิบเจ็ด
เออ เอาเปลี่ยนเด้อ เปลี่ยนอันหนึ่งเป็นอันหนึ่ง เฮ้ยเอาหลดอันนั้นหลดกับนี่
พี่มาเอาตัวนี้มันจังได้
หลดจุ๊บอะ
เงินจะสามพัน
เอาสิปะ หลดจุ๊บนี่
ยี่ร้อยเอานะบ่ เอาบ่ครับ แกแล้วไปทิมขยะเด้อ มันเป็นวินัยค่ะ อยากกินน้ำมวยดิ
กินเนี่ย
อืม
ไปเอามีดมาพันเอาตีสะ
เราบ่ให้ข่อยกิน
บอกให้กินน้ำมวย
คู่ก็อยากกิน
ฮะ
บ่
คู่บันดีคู่บอกคู่เลย
ชื่อโรตลาดบ่มวย
อัน
ของเจ้าปลูกบ่
ด่าด่าชื่อว่าดาวสองเขาเอาไปไหว้พระ
เออ กินแล้วซะข่อยบ่กินดอกมันจะกินซะ
เอาไปทิ้งก่อน
อืมทิมขยะลูกทิมขยะ กินอะไรก็ทิมขยะ
เอาเงินชื่อมาจากบักซ่อง
อืม อ้าวคือบ่เห็นน้องละกินซื้ออิหยังวะ บ่เดือน
น้ำเฮาเงินมีพันกี่เรื่องเดี๋ยวเอาไข่
โอ้ยจะเป็นมันประหยัดคักอีเดือนนี่เนาะ พันกี่สองคน คนละบาท
ก็อยาก
อืมคนละบาทนี่ห้าบาท พันกีบสองบาท
มันอัด
อืมสองเสี่ยว
กินน้ำ
มาไปสู่กันบ่ บ่ก็อย่าไปกับแคนที่อะไรเดี๋ยวนี้
อย่างับมาสิ
เปลี่ยนหมู่เลย
งับไปบุญ
เปลี่ยนหมู่อีก
งับไปบุญนะ
ปีหน้านี่ก็ปสามบ่ปสี่ปสาม
สาม
อืม
แม่มันลอยอยู่มาห้องห้องเดียวอยู่ครับ
อืม
เจ็ด เจ็ด ห้องห้องสีมา เสียง
อืม
ปสองบอก แค่นี้กับเดือนแค่นี้กับเขาสี่ จะจักปีเขาสี่ ไปข่อยนับไปบ้าน
ห่วย เจ้าคือแปด
คือน้องผู้ชอบหรือวะ
เจ้าเขาอยู่ห้องไหน
ของไม่ห้อง
มินิยังห้องปสามแปดปี
ไป
เอ้ย
เอ้ย
สู้เลยกินอีเดือน
กูอยากกิน เออมาให้น้องไปนั่งชุดเลย กินน้ำกันเบิดเลยมันก็ขายซอสดู ใส่แคมอยู่ กูมีอยู่แล้วได้งูงำเด็ก
อืม
กูมาให้สิบอาทิตย์แล้วเถอะ
ผักสิบนาทีหนึ่ง ผักหน่อยแท้ หยุดอีกบ่มื้อนี้
ดูตายแล้ว
ป้าสิบ่ได้ขายของนะบาดนี้เฮ้ยเด็กน้อยสิพักไปเฮียนหนึ่ง <laughs> สองทิศบ่ เอ้าเขาเซ็งแล้วเขาก็พักพักเฮียนนะ ทิศหนึ่งบ่ สองทิศได้แต่เก่า อันนี้ทิศหนึ่งบ่ครู่ว่ะ อืม อันตอนจากแรกรุ่นชุมข่อยน่ะสองทิศ
เถือกกับสามผิดบางเถือกกับสี่ผิด
บ่แล้ว
สิบผิด สิบสิบผิด
กระซิบทิศกับผางเฮียนสองโน่นแหล้ว
สิบเลยซองบ่เข้ากะเข้ากะขี้หอดท่องเที่ยวแล้วเผื่อสิบาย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 
แน่ไปไปเลยไป
โอ้ย ไม่อยากนั่งนะไปเดือนคุยอีกล่ะไม่อยากนั่งน้ำ เงาะ อืม อีล่านะเห็นบ่ ป่าไปนั่งกูเออต้องถือไปนั่งกู ไปนั่งคุณ ให้ไปเบิดกูก็ได้นั่งคนเดียวเลยชิวๆว่ะไอ้ว่ามินี่
จะเสียงมือใดหากระเสียงบ่ หากระเสียงมือนี้บ่
ห้องกับเสียงหมูวันจันทร์
จงมือนี้ ไอ้พักในภายในอาทิตย์นี่แหละสะ
ได้ว่าว่าไพ่บออยู่ในนานบ่ ตัวตัวเขาตัวตัวหมักหยอกเดือนอะไรเดือนจากหายเดือนไพ่ที่ดีลืมสื่อเลย เดือน เฮ้ในอยู่ในนั้นเด้ที่ดีก็ไปเคยไปหลีดน้ำเดือนตอนอยู่ในนั้นเด้ แต่มันนี่ อืมมีแต่เห็ดให้เดือนจากหายเด้อ
เตรียมมาขี่สไลเดอร์เด้อนี่สไลเดอร์สิมาลงนี่
ฮะ
สไลเดอร์สิมาลง
เออมันสิมาขี่อยู่
บ่ เดือนน่ะอะ
บุญนะเขาจะเขาจะขี่ให้สามรอบพวกตอนนั้นนักเรียนมินี่ตอนนั้นบุญหยัง บุญหยังได้บ้าง
บุญนี่แหละเขาสิเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญอยู่ไสวะฮะ
ไผสิว่าวะลูก บ่ที่ว่าวะ หน้าไปยังคือมีแต่นั่นแท้ ยังขูด โอ้โกยผู้สาวแมวขูด
อย่างแม่มันแม่ก็ผู
อ้าวแม่ไปแม่ผู้บ่าว
แม่ แม่ครูว่าว่า ตอน ครูสิให้เฮียน จนหอดเที่ยง
อืม
หอดเที่ยง แต่ว่าสิอยู่โรงเรียนเลยบ่ อยู่เลยเลย
กินแล้วก็ได้
แม่ก็งงพ่อแม่เขาก็งงแล้วว่าเป็นยังคือบ่รู้คือบ่มา
อืมเขาก็งงเลยเนาะ
เขาก็มาเบิ่งลูกบัดลูกยังนั่งเฮียนก็มาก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  เสีย
เดือนเดือน
อ้าวหาเห็นยังว่ากระต่ายหมู
กระต่ายใช่
เดินเดินกระต่ายให้ละอีกหน่อย
โอ้ยไปไหน
สามตัว
ไปไหนก็ไปกินนะ
ไปเออกู
ลูกค้าน้อยพี่น้องเอ้ย สิปิดอันโรงเรียนแหละ ปิดภาคเรียนหนึ่งเนาะจุมออาทิตย์หนึ่งจังแม่นบ่แม่น แต่รุ่นซุมเฮานะ รุ่นซุมเฮานะปิดอยู่สองอาทิตย์ ภาคเรียนหนึ่ง ไผมีผู้บ่าวเลยนะนี่
เฮา อีหนุดมี
อ่า
บักอีเฮามีเฮามีเฮาบ่มีเฮาบ่ได้แต่งงานเขาเฮาบ่ได้เอิ้นว่าผู้บ่าว
ผู้บ่าว
สองคน
ไผแค่นี้
สองคนอยู่คนไทย
อ่ามีคนไทยผู้
ขาม
บ่ก็เรามี
พี่มะขาม
อ่าก็เรามีผู้บ่าวในโรงเรียนนี่
เฮาบ่มีได้ในโรงเรียนอีหนุดมีเฮาก็บ่มีในโรงเรียนเฮามีแต่คนไทยเฮามีเฮามีคนลาว
มีใช่ อืม
เฮาว่า
เขาเป็นคนลาว
คนอินเดีย อีเดิมมาหูเลยมึงเลิกไล่เด้เด้มึงว่ามึงมีคนมึงเดือนคนอีสานมึงแม่ติดาปลาเลย